แผนกวิชาการโรงแรม วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง เปิดสอน2ระดับคือ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปรัชญา Smart Smile Service หลักสูตรการโรงแรม วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ถ่ายทอดโดยครูผู้มีความรู้ความสามารถ และมืออาชีพด้านการโรงแรมโดยเฉพาะ ทั้งในระดับประเทศและระดับสากล จุดเด่นคือด้านทำเลธุรกิจและการขนส่ง ใกล้ท่าอากาศยาน นักเรียนนักศึกษาจึงมั่นใจได้ว่าจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง เกิดทักษะในการเรียนรู้และสามารถปฏิบัติงานได้จริง ด้านการเรียนการสอน แผนกวิชาการโรงแรม ใช้หลักการและกระบวนการของการเป็นผู้ให้บริการในการปฏิบัติงานการโรงแรม ประยุกต์ใช้ความรู้ด้านศิลปวัฒนธรรมไทยในการปฏิบัติงานการโรงแรม เข้าใจในศิลปวัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมของนักท่องเที่ยว เข้าใจหลักการและกระบวนการทำงานในงานส่วนหน้าโรงแรม งานแม่บ้าน งานครัว งานบริการอาหารและเครื่องดื่ม ตลอดทั้งมีทักษะและเจตคติที่ดีในการให้บริการ มีบุคลิกภาพที่ดี มีทักษะการใช้ภาษาในการสื่อสาร และการทำงานร่วมกับผู้อื่น พัฒนางานโรงแรมให้มีประสิทธิภาพ และทันต่อความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี แผนกวิชาการโรงแรม วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง จึงตอบโจทย์ทั้งด้านความรู้ ประสบการณ์ และวิธีการคิดอย่างสร้างสรรค์ มีโอกาสเติบโตในการเป็นเจ้าของธุรกิจบริการได้ในอนาคต